อันนี้เป็นแผนที่ ตลาดนางเลิ้งนะครับ แล้วก็เนี่ยที่จอดรถ อ๋อนี่เขาจะทำใหม่แล้วมั้ง เมื่อกี้ศาลาไม้ตรงนี้ ศาลาเฉลิมธานีเมื่อกี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ อ๋อนี่เขาจะทำที่จอดรถด้านนี้ แต่ยังทำไม่เสร็จเนาะ อ๋อ อีกหน่อยก็จะมาเที่ยวที่นี่ง่ายขึ้นนะ ดูจากที่เขาปรับปรุงนะ
แล้วจะเอาอะไร ตอนนี้ จะเอาจากไหน ให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ คน
สวัสดีครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนางเลิ้งกันนะครับ ตอนนี้เป็นร้านที่อยู่มา เห็นพ่อว่าอยู่มาเป็น100 ปี นี่ครับเป็นคนรับพามากินแล้วตอนนี้
คนแน่นมาก
คนแน่นมาก เกาเหลาเนื้อตุ๋น นี่แม่จะซื้อกุ้ยช่ายเขาบอกร้านดัง <laughs> นี่กุ้ยช่ายร้านดังเลย แม่เขาซื้อสาคูไว้นะครับ นี่เดินกลับมาเอาสาคูที่ร้าน สั่งไว้ก่อน อันนี้คือตัวตลาดนางเลิ้งนะครับ เดิมนะครับ ข้างในก็มี ของกินเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนฟู้ดคอร์ทขนาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวลองดูทางซ้ายนะครับ นี่เราเข้ามาก็จะเป็น เห็นไหมเป็นฟู้ดเหมือนมีที่นั่งนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็ซีกขวาก็จะมีเหมือนกัน ประกอบไปด้วยร้านโหร้านมากมายนะครับนี่ แล้วก็มีที่นั่งกินนะ คนทำงานแถวนี้เขาก็มากินที่นี่กันนะครับ โอ้โห จริงตรงนี้น่าสนใจนะ มีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้แม่กำลังซื้อขนมหวานนะฮะ ด้านในตลาดเขาก็จะมีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้งอยู่นะครับ อยู่ด้านในเลย ตรงเข้ามาด้านในสุดนะครับ นี่เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่าเราจะไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันนะครับ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็น เทพเจ้ากวนอูนะ อ๋อแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วันนี้แม่มาแวะร้านกับข้าวนะครับแม่บอกว่าร้านกับข้าวร้านนี้อยู่มานานมากแล้วก็อร่อยด้วย แม่ถือครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่ม มาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นร้านเป็ด พะโล้ครับเป็ดย่างสอรุ่งโรจน์นะครับร้านดังเหมือนกันนะในนางเลิ้ง ก็จะมีสองฝั่งนะครับหลังนี้แล้วก็ฝั่งที่เป็นที่นั่งนะอยู่ด้านนี้นะครับ แม่ซื้อผลไม้อบแล้ว เมื่อกี้เดินผ่านเข้ามานะครับเป็นพวก ผลไม้ดอง
เท่าไหร่นะ80
ตอนนี้เหมือนชุมชนนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับก็มีทาสีใหม่มีปรับปรุงพื้นที่อะไรเงี้ย ตอนนี้นี่เขาก็ทำเหมือนจะเป็นลานกิจกรรมนะ นี่เขาเขียนลานกีฬานะครับ ก็เหมือนทำอยู่ ดูจากบ้านเรือนนี่ก็เหมือนแถวเวิ้งเหมือนกันนะ น่าจะยุคเดียวกันนะเป็นแพร่งภูธรอะไรพวกนี้นะ นี่พกพัดลมมาเองนะครับตอนนี้ <laughs> พกแมวหนึ่งอัตราเอ็กเลเอ็กเล ครับ ก็สรุปวันนี้นะครับจากการไปตลาด นางเลิ้งนะฮะก็ได้ขนมกลับมากินนะก็อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกุ้ยช่ายนะครับ กุ้ยช่ายทอด ร้านนี้อร่อยจริง ส่วนพวก ขนมอื่นๆนี่ยังไม่ได้ชิมนะแต่ก็เห็นแม่ซื้อมาก็เป็นเจ้าดังเลยนะฮะ สาคูไส้กรอกปลาอันนี้ ขนมเทียน แม่อรุณ แล้วก็ อันนี้อะไร ขนมไทยเหมือนกันส่วนมากก็เป็นขนมโบราณนะ ก็คิดว่าพวกขนมน่าจะอร่อยนะแต่ว่าวันนี้ที่ จะสรุปของเกาเหลาที่ไปทานเนี่ย ผมว่าก๋วยเกาเหลามันเป็นเกาเหลาเนื้อนะครับ แล้วก็ เครื่องเขาเนี่ยโอเคเครื่องนี่ถือว่า ชิ้นใหญ่ถึงใจดีนะแต่ว่า ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยผมคิดว่ารสชาติเขาจืดไปนิดหนึ่งนะครับเป็นน้ำซุปรสชาติ ธรรมดาดีกว่านะส่วนตัวเป็นคนชอบกินน้ำซุปที่เป็นพวกเครื่องเทศเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกของในตออะไรเงี้ยผมจะชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสชาติแบบนั้นมากกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าเฉยๆนะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้งงวดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปครั้งหน้าเนี่ยน่าจะไปกินในตัวตลาด เขามากกว่าเพราะว่าเขามีร้านอาหาร เยอะ เยอะแล้วก็ดูจากคนที่เป็นคนทำงานแถวนั้นเนี่ยเขาไปกินที่นั่นน่ะ ดูแล้วเยอะกว่านะครับเยอะกว่าคนถิ่นเขาจะกินในนั้นเยอะกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปลองกินในนั้นกันดูเพราะว่ามีขนมหลายตัวที่วันนี้ลืมซื้อมาขนมเบื้องก็ลืมนะครับเสียดายเสียดายเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าไปใหม่เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ เท่านี้ก็แค่นี้ก่อน แล้วครั้งหน้าคอยดูใหม่นะครับ